Bangkok Thailand จะกินไข่เจียว ไข่เจียวมีดีที่หอมเนาะ แตงไทยอ่อน ต้องหั่นล้างนะ เอายางออก ผักกาดดองจ้า เพื่อนๆมาทานข้าวกับปาริดานะคะ อยู่ง่ายกินง่ายกับปาริดานะคะ ทำนี่ละ ทำนี่ก็ แซ่บสลมสดตายแล้วล่ะ กินเลยกินเลย โอ้ยไม่อยากผักดองอย่างเนาะมา ตักข้าวก่อนเอ้ย น้ำพริก อ๋อ ผักดอง ขอผักดองก่อนนะ <laughs> กำลัง เปรี้ยวๆมันๆพี่น้อง ปุ๊บ จริงๆมันต้องกินจืดก่อน กินแก้มกันก็ได้ กาดดองกินพร้อมผักสด น้ำพริกปลาทู ไข่เจียว แซ่บนัว จัดคำใหญ่ๆเผื่อพี่เผื่อน้องก็นะ อันนี้ผักกาดดองเด้อพี่น้อง คำใหญ่ๆเลย อ้าม ยังไปไม่ถึงไข่เลย บ่ จังใด แบ่งได้บ่ ไข่เจียวร้อนๆ ข้าวสวยร้อนๆ โอ้ แมงอะไร เป็นเด็กน้อยกินแต่ไข่อะไรมันก็เบื่อเด้พี่น้อง พออายุหลายๆ มาเนี่ย เขาว่ากินไข่แล้วมีประโยชน์ เออ กินสะดวกใจดี กินเผื่อพี่เผื่อน้องเลย เพลินตาเพลินใจพอยังพี่น้อง ช่องนี้เป็นดูเพื่อความเพลิดเพลินสบายใจนะ อาหารหลักสิบหลักซาวเนี่ย ลาไปก่อนนะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่มาเยี่ยมชม เจอกันคลิปหน้าจ้า ชีวิตก็วนๆ อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ ที่มาเยี่ยมชมจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อ Thanks so much, everyone. Thanks for your support. See you next video. Bye bye. Bye bye, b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 ye bye.